ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
อ้าวว่าไงพร้อมยังได้ยัง
ขอกราบอาจารย์ครับกราบพระอาจารย์ครับขอกราบพี่น้องเจริญธรรมทุกท่านครับ ผมก็เบอร์พออาจารย์มาขยายเนี่ยผมไปมองถึงตัวของสัมมาทิฏฐิตัว ข้อที่สี่นะครับ สุขตะทุกขตานังกัมมานังพลังวิปากโกว่า สุขของทุกข์มันส่งผลอยู่ตลอดเวลานะครับจริงๆแล้ว พระเทวทัตนี่ก็เปรียบเป็นบุคลาธิฐานซึ่งถ้าเป็นธรรมาธิฐานก็คือในจิตของคนเราจะมีอยู่สองส่วนใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นไม่บดบังในกุศลที่เขาทำมันยังเจริญเพราะว่าทุกภพทุกชาติในนิทานชาดกเนี่ย เทวทัตนี่จะเกิดพระเทวทัตนี่จะเกิดคู่กับบารมีกับ พระพุทธเจ้าพร้อมกับหมู่มิตรดีอยู่เสมอนะครับแต่เนื่องจากว่าท่านทำกุศลเนี่ยมันก็ส่งผลตลอดเวลาให้เกิดสิ่งนั้นแต่ทิฏฐิที่ท่านมีครั้ง เอ่อทั้งอาฆาตพยาบาทเพ่งโทษถือสาตัวนั้นของท่านที่ทำลายตัวท่านเป็นอกุศลที่บดบังให้ท่านมองไม่เห็นกุศลแต่ทั้งท่านที่ท่านก็ทำไปด้วยแต่มีจิตตัวนี้แหละที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้แหละ มันทำให้ท่านเนี่ยบดบังและทำลายตัวท่านเอง
ใช่ตัวยึดมั่นถือมั่นนี่แหละมันโหดที่สุดเลย
ใช่
อกุศลที่เลวร้ายที่สุดคือตัวยึดมั่นถือมั่น
ครับ
แต่เราก็ต้องเข้าใจความหมายของคำว่ายึดมั่นถือมั่นให้ดีคำว่ายึดมั่นถือมั่นคือมันอยากได้ดั่งใจหมายนั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้าได้ดั่งใจหมายจะสุขใจชอบใจไม่ได้ดั่งใจหมายจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะนี่แหละแล้วมันกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายได้ก็กลัวจะหมดไปนี่แหละแล้วทำให้เจ็บป่วยแล้วทำให้ทำชั่วได้ทุกเรื่อง และเหนี่ยวนำคนอื่นให้เป็นตามอันนี้เป็นอกุศลที่ร้ายที่สุดอกุศลที่ร้ายที่สุดคือความยึดมั่นถือมั่น หรือความอยากนี่แหละ อยากได้ดั่งใจหมายนี่แหละ โดยมีสุขลวงเป็นรางวัลอันเล็กน้อยและมีทุกข์จริงเป็น รางวัลจะเรียกว่ารางวัลก็ไม่ใช่เป็นผลที่ ร้ายที่สุดคอยกระหน่ำอยู่ นะอันนี้สุขลวงนั่นแหละเป็น ความเพลิดเพลินเป็นความหลอก มันมีสุขแวบเดียวหมดไปนั่นแหละแล้วมันก็ไม่ใช่สุขแล้วมันเป็นทุกข์แค่อยากก็เป็นทุกข์ได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ดีใจแวบหนึ่งละลายไปแล้วก็เกิดผลร้ายสืบเนื่องเกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายสืบเนื่อง มันเป็นทุกข์ นะเนี่ยมันมีไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวสุขลวงนี่แหละมันเป็นตัวที่ โหดที่สุดเลยสุขลวงทำให้เกิดความอยาก อยากได้ ดั่งใจหมายพอได้แล้วมันเกิดความรู้สึกสุขลวงขึ้น ไอ้ความรู้สึกสุขลวงที่เขาติดนี่แหละเป็นเวทนาที่ติดเนี่ย ไอ้ตัวนี้นี่เป็นอกุศลที่ สุดยอดอกุศลแล้วอันนี้เป็นอกุศลที่เลวร้ายที่สุดที่จะต้องจับให้ได้ จับไม่ได้ไล่ให้ทันแล้วพิจารณาโทษของมันแล้วก็กำจัดมันไป จับให้ได้ไล่ให้ทัน พิจารณาโทษของมันเข้าใจความจริงของมันให้ได้ที่ท่านบอกกำหนดรู้ความยินดีในกามอันนี้แหละเนี่ยว่าความยินดีในกามเนี่ยมันแวบเดียวหมดไปนะมันไม่มีจริงนะแล้วมันเป็นทุกข์นะมันไม่ใช่สุขนะกำหนดรู้ให้มันชัดๆเลยแล้วมันจะสลายสุขลวงนั้นไปสุขลวงที่สลายไปเราก็จะไม่ต้องอยากแล้วเพราะมันสลายไปแล้ว มันไม่มีในชีวิตแล้วเราเห็นเราเป็นทุกข์จริงเราก็ไม่อยากได้เพราะไม่อยากได้ก็ไม่ทุกข์ทุกข์ก็หายไปด้วย ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องมีทุกข์สืบเนื่องไปเพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ในเรื่องนั้นก็หายไปด้วยก็กลายเป็นนี่แหละมหากุศล นี่แหละเป็นกุศลที่ โลกุตระที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยสลายสุขลวงทุกข์จริงเป็นกุศลโลกุตระที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกแล้วก็จะทำให้เกิดการทำกุศลโลกียะสืบเนื่องไปก็ช่วยให้คนอื่นได้โลกุตระไปเรื่อยๆนี่แหละเป็นสุดยอดของกุศลโลกียะ ที่จะเป็นพลังวิบากดีที่ดีที่สุดแล้วก็เรื่องดีๆอื่นๆที่เกื้อกูลช่วยเหลือกันได้เกื้อกูลกัน ก็เป็นวิบากดีก็จะเป็นกุศลสืบเนื่อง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 กันไป นี่แหละเป็นตัวที่สำคัญ ถ้าจับประเด็นนี้ให้แม่นๆแม่นๆเนี่ยจะเห็นว่า จะเห็นว่าอะไรเป็นอกุศลที่ร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขัดขวางสิ่งที่ผลักดันสิ่งดีๆออกไปดูดสิ่งเลวร้ายเข้ามาให้ชีวิตได้มากที่สุดคืออะไร คือความอยากได้ดังใจหมายกิเลสตัณหาความอยากได้ดังใจหมายนี่แหละหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายึดมั่นถือมั่นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุข สุขาลิกะเรียกว่าชอบเรียกว่ารัก แล้วมันนำสิ่งตรงข้ามมาให้ทั้งนั้น นะนำสิ่งตรงข้ามมาให้ทั้งนั้น นะคือมันนำความทุกข์ทรมานมาให้ นะไอ้เจ้าตัวนี้แหละไอ้สุขทุกข์ชอบชังดูดผลักรักเกลียดอยากได้ดังใจหมายยึดมั่นถือมั่นได้ดังใจหมายสุขใจชอบใจไม่ได้ดังใจหมายทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยร้ายที่สุด แล้วทำให้ชีวิตนี่โง่ที่สุดเลยแล้วมันจะโง่ไปเรื่อยๆโง่ไปเรื่อยๆปัญญาดับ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  โง่ไปเรื่อยๆเลย ดับเลยมันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นะแล้วเป็นพลังที่ทำให้วิบากร้ายนี่เล่นงานแบบ แบบรอจังหวะรวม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 แล้วซัดรวมรวมรวมแล้วซัด นะคือเก็บเก็บเก็บไว้อะแล้วค่อยซัด มันจะเป็นสภาพไม่ที่แรกเตือนเร็วต่อไปเตือนช้า ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล คนโง่เขลายังเข้าใจว่ามีรสหวาน แต่บาปให้ผลเมื่อใดคนโง่เขลาย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้นเนี่ยทุกข์ยังหนักเลยไม่มีอะไรต้านทานเลยสู้ไม่ได้แล้วไม่มีอะไรต้านเลยมันจะสู้อะไรไม่ได้แล้วนะเวลาวิบากเข้านี่สู้อะไรไม่ได้เลยดึงใส่ดึงใส่ ฉลาดแค่ไหนก็สู้อะไรไม่ได้เลยทั้งโง่ทั้งสู้อะไรไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลยพอให้ฉลาดก็สู้ไม่ได้ต้องรับอย่างเดียวเลย นะอย่างนั้นนะ นะมันเป็นตัวร้ายที่ร้ายที่สุดในโลกเลย นะถ้าเราเข้าใจอันนี้แล้วโหรีบกำจัดไปตัวนี้เลย นะมันไม่มีอะไรต้านทานเลย ไม่มีอะไรต้านได้ นะทุกข์ทรมานจริงๆนะ นี่แหละที่เราต้องเรียนรู้ให้ชัดๆรากเหง้าของทุกข์มันอยู่ที่ไหนแล้วกำจัดมันให้ถูก นะกำจัดมันให้ถูก มันเป็นตัวต้านสิ่งที่ดีที่มีฤทธิ์ที่สุดในโลกดูดสิ่งร้ายเข้ามาที่ ร้ายที่สุดในโลกที่ไม่มีอะไรต้านทานได้ นะแต่พลังอุเบกขาตรงกันข้ามพลังกำจัดสุขลวงทุกข์จริงเนี่ย โอ้โหกำจัดสุขลวงทุกข์จริงชอบชัง ดูดผักรักเกลียดอยากได้ดังใจหมายเนี่ย นะ เป็นพลังกลางๆยินดีใน ในกลางๆอย่างนี้ในทุกอย่างทุกอย่างเลยพลังอันนี้ก็เป็นพลังแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก นะเป็นพลัง โอ้โหลดปัญหาเป็นพลังแก้ปัญหาลดปัญหาดันปัญหาออกไปจากชีวิตที่มีฤทธิ์มากที่สุดในโลก ถ้าใครทำอันนี้แล้วเนี่ยนะยังเกิดปัญหาใดๆอยู่แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นน้อยที่สุดแล้วในโลก น้อยที่สุดแล้วที่เป็นไปได้จริงเนี่ยถูกพลัง พุทธะนี้ นะพลังไร้ทุกข์นั้นเนี่ย นะพลังเข้าสู่ความเป็นกลางนี่ไร้ทุกข์เลยพลังเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไร้ทุกข์ไม่ว่าอะไรจะเกิดจะดับเนี่ยจะถูกพลังอันนี้นี่ผลักดันเรื่องร้ายออกได้มากที่สุดแล้วเรื่องร้ายใดที่เกิดขึ้นนะแสดงว่าเบาที่สุดแล้วที่เป็นไปได้จริง ถ้าไม่มีพลังอุเบกขาจะหนักกว่านั้นพิสูจน์ความจริงได้เลย ถ้าไม่มีพลังอุเบกขาจะหนักกว่านั้น เพราะพลังอุเบกขาเนี่ยเป็นพลังที่มีฤทธิ์ที่สุดในการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลก และดูดดึงสิ่งดีที่ดีที่สุดมาให้ชีวิต ทั้งใจไร้ทุกข์เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลทั้งร่างกายแข็งแรงทั้งเหตุการณ์ดีๆทุกเหตุการณ์ทั้ง ปัญญาดีๆทุกอย่างที่ดีๆทั้งหมดเลยองค์ประกอบดีๆทุกอย่างเลยมาให้ชีวิต พอได้พลังอันนี้เป็นฐานแล้วทีนี้ก็แค่เลือกแต่ในเด็กเสริมหนุนไปด้วยว่า เสริมหนุนต่อไปด้วยว่า อะไรดีที่ทำได้ทำ อะไรเป็นสิ่งดีที่ทำได้จะช่วยให้ใครกำจัดกิเลสได้ทำจะช่วยให้ใครได้รับประโยชน์อะไรได้ทำจะช่วยให้ใครหยุดสิ่งที่ไม่ดีได้นะกำจัดกิเลสหยุดสิ่งที่ไม่ดีได้ นะทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ได้อะไรที่เสริมหนุนให้เราทำได้ทำส่วนอะไรขัดขวางวางไม่ทำ นะแล้วอะไรร้ายที่จำเป็นต้องรับก็ เลี่ยงไม่ได้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปยินดีเลย เงี้ยเอาประโยชน์ได้ทุกด้านเลย ยินดีทั้งดีที่เกิดยินดีทั้งร้ายที่เกิด แต่จริงๆไม่ได้ยินดีที่ ที่ร้ายเกิดหรอกยินดีที่เราเข้าใจความจริงตามความเป็นจริง <laughs> เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปนะ นั่นแหละ เต็มใจเราไม่ชอบไม่ชังแล้วก็เข้าใจความจริงแล้วรับแล้วก็หมดไปแล้วก็ยินดีที่ได้เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละ นะยินดีเนี่ยไม่ใช่ว่ายินดีที่เราแหมได้รับความทุกข์ทรมานหรอกนะแต่ยินดีที่เราได้รู้ความจริงตามความเป็นจริง แล้วเออรับแล้วก็หมดไปมันเต็มใจรับว่าเต็มใจให้หมดไปมันมันต้องรับอยู่แล้ว นะแต่ยินดีที่เราเข้าใจความจริงตามความเป็นจริง <coughs> เนี่ย มันจะเป็นพลังที่สูงที่สุดเลย ในการดันเรื่องร้ายออกไป เพราะฉะนั้นหนึ่งใจก็ไร้ทุกข์แล้วได้ดีเยี่ยมที่สุดแล้วสองโรคหรือว่าเรื่องร้ายต่างๆเนี่ยไม่เกิดขึ้นแล้วพอถูกดันออกไป สามถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นน้อยสี่ถ้ามันเกิดขึ้นมากก็หมายความว่าถ้าเราไม่ได้มีพลังอุเบกขา ไม่ได้มีพลังความดีเป็นไงมันจะมากกว่านั้น พิสูจน์ได้เลยถ้าเราไม่มีพลังอุเบกขา พลังความดีมันจะมากกว่านั้นมันจะมากกว่านั้นอาจารย์พิสูจน์เห็นชัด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  นะแล้วบางอย่างก็จะทำให้ แล้วเวลาเราจะทำดีนี่มันมีรายละเอียดนะ บางทีเราก็จะ ทำได้มากพูดได้มากก็มีนะ ทำได้มากพูดได้มากและเป็นประโยชน์เราก็ทำแต่บางทีทำได้มากพูดได้มากก็ยิ่งเสียยิ่งเสียต้องหยุดมันต้องแววไวฟึบฟึบต้องหยุดบางทีนะ มันต้องทำได้น้อยพูดได้น้อยเนี่ย พูดมากไม่ได้พูดมากก็ยิ่งเสียเอาพูดน้อยกลับดีเราก็พูดน้อย แต่บางทีเอาพูดน้อยก็ไม่ได้อีกก็ไม่ต้องพูด นะพูดมากไม่ได้พูดน้อยก็ไม่ได้ทำไง ทำมากก็ไม่ได้ทำน้อยก็ไม่ได้ ก็ไม่ทำ เออพอไม่ทำกลับดีกว่าหรือเท่ากัน ไม่พูดไม่ทำ แต่เราก็ยินดีในอุเบกขากับดีกว่าหรือเท่ากันเป็นไงเราก็ไม่ทำ เพราะมันดีกว่าหรือมันเท่ากัน ระหว่างทำกับไม่ทำเท่ากันควรทำหรือไม่ควรทำ ไม่ทำก็ดีกว่าใช่ไหมเซฟดี ไม่ต้องไปเหนื่อยเพิ่มอะไรเข้าไปอีกอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีรายละเอียด นะอ่ะอาจารย์ก็เสริมรายละเอียดให้เนี่ยถ้าผู้ใดฟังดีๆจะเข้าใจเลยถ้าเราได้พลังอุเบกขาแล้วเราเราไม่ต้องกังวลเลย นะว่าโอ้ ว่าสิ่งเลวร้ายนั้นมันเพิ่มมากขึ้นไม่ต้องกังวลเลยนะแสดงว่าสิ่งเลวร้ายนั้นเบาที่สุดแล้วที่เป็นไปได้จริงนอกนั้นเราแค่ดูแค่ว่าตอนนั้น ระหว่าง ไม่ทำทำน้อยทำมาก เปรียบเทียบกันเลยว่าตอนนั้น สัจจะเขาให้ทำข้อไหน ไม่พูดพูดน้อยพูดมาก กับไม่ทำ ทำน้อยทำมาก เขาให้ทำอะไรแค่ไหน เราก็ทำถ้าทำอะไรเป็นประโยชน์สูงสุดทำแต่ถ้ามันเท่ากันทั้งหมดไม่ทำดีกว่า ระหว่างทำ ทำมากทำน้อยกับไม่ทำถ้ามันเท่ากันเป็นไงไม่ทำดีกว่า นี่มันก็มีทางเลือกแต่ถ้ามีอะไรที่ทำไปแล้วมันดีกว่าทำมันนั้น มันก็มีเท่านี้เลือกดูต้องแววไวที่จะปรับนะทดลองดูทดลองดูทดลองดูทดลองทดลองดูทดลองดูทดลองดูมันต้องทดลองถ้าไม่ทดลองก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปกลัวหรอก นะว่ามันจะผิดพลาด ถ้ามีวิบากมันจะพลาดเองมันไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ต้องไปกลัวหรอก ว่ามันจะผิดพลาดนะ มันพลาดอยู่แล้ว ถ้ามีวิบากมันจะพลาดเองมันนั่นแหละแต่พลาดแล้วเป็นไงให้แววไวในการถอยเท่านั้นเองนะให้ปรับโอ้ถอยถอยถอยแต่แต่ถ้าไม่แน่ใจก็นิ่งๆไว้ก่อนแล้วดูก่อนว่าจะให้ทำอะไร นะแต่ถ้ามันเอ๊ะมันเงียบๆสงบแต่มันก็ หรือว่ามันก็มีเรื่องร้ายอันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าทำไปแล้วจะดีหรือไม่ดี หนึ่ง เงียบดูก่อนโอ้ถ้าเงียบแล้วร้ายขึ้นร้ายขึ้นร้ายขึ้นเอ๊ะจะลองดูก่อนว่าลองทำน้อยกับทำมากดู นะว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองแหย่ดูก็ได้แหย่เปี้ยงเข้าไปดูนะแหย่เข้าไปแล้วถ้าเป็นไงถ้า เรื่องเลวร้ายน้อยลงใช่ไหมโรคหรือเรื่องร้ายน้อยลงเออเราก็ทำแต่ถ้าทำเข้าไปแล้วเป็นไงมันมากขึ้นเป็นไงหยุดเลยหยุดเลย <laughs> เพราะมันมากขึ้นโอ้โหยิ่งทำยิ่งมากขึ้นหยุดเลยไม่ทำก็ดีกว่าเออทำก็ไม่ทำเท่ากันก็ไม่ทำดีกว่าปล่อยให้โดนกระหน่ำไปอย่างเดียวดีกว่าไม่ต้องเหนื่อยดี เนาะ มันมีรายละเอียดอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหสนุก ก็ต้องมีฐานอุเบกขาถ้ามีฐานอุเบกขาแล้วสิ่งที่โดนน้อยที่สุดแล้วที่เป็นไปได้จริง น้อยที่สุดแล้วนี่เขาดันออกไปเยอะแล้วอ่ะว่าไงเสริม
ขอเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับอาจารย์ว่า หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยเอาเป็นรูปธรรมเลยละกันครับเพราะว่าอาจารย์ก็ต่อช่วงมาเยอะแล้วนะครับรูปธรรมเป็นความเป็นจริงในปัจจุบันอย่างเงี้ยอยู่กับสัตบุรุษอย่างอาจารย์ที่มีหมู่มิตรดีองค์ประกอบดีๆอย่างเงี้ย แต่จิตของเราที่ยึดมั่นถือมั่นในจิตเราต่างหากแหละครับที่ทำร้ายตัวเราเอง แม้กระทั่งอาหารก็เหมือนกันที่เรากินไปแล้วเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีสุดที่อาจารย์จัดแล้วหรือว่าองค์ประกอบที่มันชัดที่สุดที่ทำให้เราโรคภัยไข้เจ็บน้อยที่สุดแต่สุดท้ายทิฏฐิของเรานั่นแหละที่ทำให้เราไปกินมากกินเกินกินจัดกินแล้วแหละของใครของใครนะครับแต่จิตที่ที่เป็นอกุศลของเราเนี่ยที่บดบังอกุศลของเราที่เรามองไม่เห็นในสิ่งดีแล้วก็เราถ้าเรามองเห็นมันอยู่ที่เราเลือกไปทางเจริญหรือทางเสื่อม มันจุดอยู่ที่จิตเราจะเป็นพุทธะหรือจะเป็นเทวทัต ตรงนั้นแหละเป็นจิตที่ทำร้ายทำลายตัวเองอย่างพี่น้องหลายท่านก็จะมีกระเด็นออกไปก็จะมีแบบ เสียที่เสียที่สุดและเสียหายที่สุดที่เป็นหายนะที่สุดก็คือ ไม่สามารถมาทำกุศลไม่สามารถอยู่ในองค์ประกอบดีๆอย่างนี้ได้ไม่มีสติที่จะขัดเกลาตัวเองได้ได้องค์ประกอบสิ่งนี้ครับ ถ้าสมมุติว่ายังอยู่ก็ยังมองเห็นแล้วก็ยังมีจิตบางจิตที่ดีก็ยังทำตามอยู่เพราะงั้นไม่ไม่ไม่งั้นพระเทวทัตไม่สามารถจะเกิดเป็น สัมมา ปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยท่านต้องทำความดีมามากพอแต่อคติของท่านนั่นแหละครับที่ทำร้ายตัวท่านเองได้เสพแต่กุศลก็ยังส่งผลอยู่แต่อกุศลก็ยังทำร้ายท่านอยู่ จนท่านต้อง ถึงแผ่นดินสูบถึงจะยอมศรัทธาในส่วนที่ท่านต้องตัดปล่อยวางความ ได้ดังใจท่านนั่นแหละครับท่านถึงจะพบสิ่งนี้ได้ดำเนินกุศลไปสู่ถึงพร้อมนะครับอาจารย์ ก็เป็นรูปธรรมปัจจุบันที่อาจารย์พาทำเนี่ยมันชัดที่สุดมันอยู่ที่จิตของเราเนี่ยจะขัดเกลาจิตเราไปสู่พุทธะได้มากแค่ไหน ถ้าเราลดอาฆาตพยาบาทเพ่งโทษถือสาไปขนาดนั้นด้วยการลด กามและอัตตาของเรานะครับความอยากได้อย่างใจของเราเนี่ยแหละครับที่ทำร้ายตัวเราเองด้วยเวทนาเราครับอาจารย์ประมาณนี้ครับ
อ่าสาธุใช่ใช่
ขอบคุณครับ
ใช่ สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า